ไปทำพริกน้ำปลากันค่ะเรา ไปเลย โอเคค่ะ เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เลย นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่บักพริกลงไป บักพริกก็เอามาน้อยเดียวเลยค่ะ ไม่ได้เอามาเยอะเลย พริกป่น ยังไม่มีผงชูรสนะคะ ก็เราก็ใส่ผง ผงปรุงกับข้าวลงไปให้มันเค็มๆนัวๆ คงจะมีผงชูรสในตัว นี่เด้อค่ะ น้ำปลาเนาะ เทจวกลงไปเลยนะคะ คือสิเค็มเป็นตาหน่ายเนาะค่ะ คิดว่าเด้อ อันผงอันสีชมพูไอสีเหลืองๆก็เข้มแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปอีก มันก็คงเป็นซุปเปอร์เค็ม เราต้องหาอะไรกินแบบนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่มะม่วงมีอยู่ค่ะ แต่มันไม่ใช่มะม่วงมาจากไทยมันไม่อร่อย มันเป็นมะม่วงอะไรไม่รู้ลูกสีม่วงๆอะค่ะ ออกสีม่วงๆผสมสีเขียวๆนิดนึง ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันมาจากประเทศไหน เป็นตาแซ่บอะค่ะ เดี๋ยวเราสิกินให้เบิ่งว่ามันสมขนาดใด มาเด้อค่ะ มากินอันไหนน้ำกัน จะชิมให้เบิ่งนะคะว่ามันเปรี้ยวมากเลย นี่ค่ะ ส้มอีหลีค่ะ ส้มแบบ จักสิเปรียบว่าส้มแบบใดเนาะ เคยกินหมากอหย่างเนาะ สรุปแล้วเป็นส้มแล้วกันเด้อค่ะจักสิว่าจั่งใด ส้มว่าแม่น้องบักนาวพู้นแหละค่ะ แนะนำเด้อค่ะ ถ้าไผอยู่เมืองนอกเนาะ ถ้าไผอยู่เมืองนอกหาแนวกินบ่ได้ แนวส้มแนวแนวกินส้มบ่ได้แบบนี้ ก็สิเป็นลูกไอ้ Early plum เนาะพลัมที่แบบที่มันเป็นก้อนฤดูกาลที่มันเป็นก้อนฤดู ที่มันเป็นก้อนพลัมธรรมดาทั่วไปอะค่ะ มันจะเปรี้ยวแบบนั้นแล้วกับมีตัวนี้ แล้วจิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะ มือหลัง เขาเรียกว่ากูสกูสเบอร์รี่มั้งมันเป็นเบอร์รี่ชนิดนึงเนาะค่ะ มื้อนี้ ลาไปก่อนเด้อค่ะหน้าดำดำเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะเผื่อหาอะไรใหม่ๆมาให้ดู ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน